สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำมีมีดเทพสัตราจากนารายณ์มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ค่ะ เทพสัตราเนาะค่ะเป็นมีดจากนารายณ์เป็นด้ามงาฝักงาเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะค่ะ เจ็ดนิ้วกว่านะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝักเจ็ดนิ้วกว่าเฉพาะใบมีดสี่นิ้วนะคะนะคะ สำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ใส่กระเป๋านะคะ ทุกท่านใส่กระเป๋าเดินทาง ใส่กระเป๋าตังนะคะ หรือว่าจะเอาไว้ที่เกะรถนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยใบก็จะเป็นใบเงางามนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สันมีดก็จะหนานะคะเนี่ยค่ะ เป็นมีดเทพสัตรามีดเทพเจ้านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเทพสัตราเนาะนะคะมีดเทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นอาวุธของเทพเจ้านะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสไปกราบ หลวงพ่อที่วัดหนองโพนครสวรรค์นะคะ น้ำแนะนำให้ไปกราบ ไปลอดนะคะลอดท้องมีดเทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านมีดใหญ่นะคะ มีดใหญ่มากๆเลยให้เราลอดนะคะ จะลอดเก้า เก้าครั้งหรือว่าสามครั้งก็ได้ค่ะอธิษฐานจิตแล้วก็ ตั้งนะโมแล้วก็ลอดไปนะคะลอดไปให้ได้เก้าครั้ง เก้ารอบสามรอบนะคะเจ็ดรอบห้ารอบแล้วแต่เราจะลอดนะคะทุกท่านให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเนาะถ้าใครมีเคราะห์อยู่ก็จะ มาลายหายไปนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ คือมีดเทพสัตราจากนารายณ์นะคะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ ขอให้แบบว่า มีโอกาสเนาะได้ไปกราบท่านนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะได้ไปกราบหลวงพ่อนะคะ เทพสัตราจากนารายณ์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะมีดสองกษัตริย์นะคะ เรามารับชมมีดหลวงพ่อเดิมเล่มที่สองนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามรวมฝักเก้านิ้วนะคะเฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วกว่าๆนิดนึงเนาะนะคะเล่มนี้ก็เป็นมีดเทพสัตราจากนารายณ์ของหลวงพ่อเดิมเช่นกันนะคะด้ามด้ามไม้ฝักไม้นะคะทุกท่านไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะทุกท่านเป็นไม้ที่เนื้อแก่นเนื้อแข็งนะคะทุกท่านที่เขาเอามาทำ ด้ามแล้วฝักนะคะด้ามแล้วฝักนะคะมารับชมทั้งในเนาะนะคะ เป็นมีดเทพสัตราจากนารายณ์นั่นเองสวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีดผ่านการใช้งานมายาวนานแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ท่านเก็บไว้นะคะทุกท่านนะคะเก็บไว้บนหิ้งเนาะ บูชามาแล้วก็ส่วนมากท่าน ตอนเป็นหนุ่มตอนเป็นวัยรุ่นท่านจะพกติดตัวตลอดแต่ว่าท่านอายุมากมาแล้วท่านให้ลูกให้หลานนะคะ รุ่นต่อรุ่นนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบก็จะเป็นเลดนะคะ เมื่อกี้ใบจะเป็นเงานะคะ ทุกท่าน แต่นี้จะเป็นเลดนะคะ จะมีทั้งสองอย่างนะคะ เป็นเลดถึงเป็นเหล็กดำเหล็ก อาถรรพ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ จากนารายณ์เทพสตรานะคะ ทุกท่านสำหรับพกพานะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ เราพกพาไปไหนมาไหนเนาะสะดวกสบายใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าคาดหน้าอกนะคะ ทุกท่าน หรือว่าเราขับรถนะคะ ทุกท่านนะคะ เอาไปไว้ในเกตรถด้วยนะคะ อธิษฐานจิตแล้วก็ให้ท่านปกปักรักษาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ นอนค้างอ้างแรมหรือว่าเดินทางขับรถกลางค่ำกลางคืนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามีมีด หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ปกปักรักษาเนาะให้พ้นภัยนะคะ หรือว่าเราขับรถนะคะ อาจจะมีวิญญาณที่ ล่อนเล่อยู่นะคะ บางท่านมีเคราะห์มีโศกอยู่ครับตอนนี้ก็จะดวงตกนะคะ ทุกท่านก็ แนะนำให้มีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สามนะคะ มีดอันนี้มีดหลวงพ่อลุ่งเนาะมีดหลวงพ่อลุ่งค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามรวมฝักนะคะ เก้านิ้วกว่านะคะเก้านิ้วไม่ถึงสิบนิ้วดีเนาะนะคะ เฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วห้านิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดของ หลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลอาจจะเป็นไม้พยูนนะคะ อาจจะเป็นไม้พยูนไม้เนื้อแข็งเนาะไม้มงคลในตัวนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะไม้เป็นมีดเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ถ้าท่านใด อยากบูชามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทักทายมาหาน้ำได้ค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แห้งแกร่งเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดก็สวยงามมากๆค่ะ ฝังตะกรุดนะคะ แล้วก็รอยจานนะคะ รอยเปลวเพลิงนะคะ นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ รอยรอยโบราณเนาะลายโบราณนะคะ นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ หรือว่า แอดไลน์มาให้น้ำ วิดีโอเพิ่มเติมให้ดูก็ได้นะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ราคาก็จับต้องได้นะคะ ราคาก็ พูดคุยได้นะคะ ต่อรองได้นะคะ ราคาเรามา พูดคุยกันได้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ ค่ะ โทรมาก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะแอดไลน์มานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เพราะว่า มีดรุ่นนี้ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ น้ำ จะหามีดควานช้างหรือว่าเล็กๆ หรือว่า รุ่นกลางๆนะคะ ทุกท่าน มาลงให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะชอบมีดควานช้าง บางท่านก็อาจจะชอบมีดสาริกา มีดปากกา แล้วก็มีดไซส์ ปานกลางนะคะ ทุกท่านสำหรับพกพาได้ง่ายๆเนาะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ